เกิดเป็นชายชาติไทย อยู่บนพื้นดินไทย รับหน้าที่ลูกผู้ชาย เข้าสู่รั้วทหาร จากพลเรือน ต้องจับปืนใส่ชุดลายพราง ฝึกหนักหน้าดำทุกวัน สอนให้มีระเบียบวินัย ซ้ายหันขวาหันท่องเอาไว้ในใจ ชีวิตลูกผู้ชาย อย่าไปกลัว เป็นพลทหาร รับใช้ชาติ2 ปี ขอทำดีเพื่อประเทศไทย ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เพราะเราคือชายชาติทหาร จะปกป้องแผ่นดิน ควานทองคือบ้าน ด้วยเกียรติทหาร พร้อมยอมพลี
เอาละครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศตอน สามทุ่มสิบห้า นะครับ น้องๆทุกๆคนนะครับหลายๆคนนี่ ก็เตรียมรอนะครับ คัดแยก ไปตามหน่วยต่างๆชุดนี้ก็เพิ่งจะลงจากรถบัสมานะครับ และยังเหลืออีก10จังหวัดที่ยังมาไม่ถึง คาดว่าน่าจะทั้งคืนนะครับวันนี้ แล้วก็ทางผู้ปกครองไม่ต้อง เป็นห่วงนะครับว่าน้องๆจะหิว เห็นพี่ๆที่เดินถือถุงมาไหมครับนั่นแหละเป็นพวกข้าวและน้ำนะครับเอามาให้น้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่หิวหรืออยากรับประทานก็สามารถซื้อได้นะครับ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งหน่วยนะครับที่พี่ๆทหารมาคัดตัว นะครับน้องไป อยู่หน่วย ต้นสังกัดนะครับน้องๆนี้ก็ทำการแยก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆทหารก็จะพาเดินไปยันเต็นท์นะครับที่ ลงประวัติต่างๆและก็จะไปที่หน่วยฝึกต่อไปครับ
ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เพราะเราคือชายชาติทหาร จะปกป้องแผ่นดิน ควานทองคือบ้าน ด้วยเกียรติทหาร พร้อมยอมพลี จะปกป้องแผ่นดิน ควานทองคือบ้าน ด้ วยเกียรติทหาร พร้อมยอมพลี
ผมเกมครับ อายุ 20 ปีมาจากบ้านปราสาทเบงครับ
ผมเจตอายุ22ปีครับ บ้านแกน้อยครับ
ผมต้าอายุ 24 ปีมาจากบ้านนาอุดมครับ
ชาติไทย
ผมนิวอายุ 23 ปีมาจากบ้านตะลุบครับ
อยู่บนพื้นดินไทย
ผมสามอายุ 21 ปีมาจากปราสาทเบงครับ ผมโบอายุ 21 ปีมาจากบ้านลงตุงครับ
เรือนต้องจับปืนใส่ชุดลายพรางฝึกหนักหน้าดำทุกวัน สอนให้มีระเบียบวินัย ซ้ายหันขวาหันท่องเอาไว้ในใจชีวิตลูกผู้ชาย อย่าไปกลัว เป็นพลทหารรับใช้ชาติ2 ปีขอทำดีเพื่อประเทศไทย ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เพราะเราคือชายชาติทหาร จะปกป้องแผ่นดินควานทองคือบ้านด้วยเกียรติทหาร พร้อมยอมพลี เกิดเป็นชายชาติไทยอยู่บนพื้นดินไทยรับหน้าที่ลูกผู้ชายเข้าสู่รั้วทหารจากพลเรือนต้องจับปืนใส่ชุดลายพรางฝึกหนักหน้าดำทุกวัน สอนให้มีระเบียบวินัย ซ้ายหันขวาหันท่องเอาไว้ในใจชีวิตลูกผู้ชาย อย่าไปกลัว
เห็นมาตรการการใช้โทรศัพท์ของทหารใหม่ข้างกล่องไหมครับ จะมีวันและเวลาระบุให้ดูอย่างชัดเจน สงสัยอะไรดูที่ข้างกล่องเลยครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์ กดแชร์ กดรีโพสต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูแจ็คด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ควานทองคือบ้านด้วยเกียรติทหาร พร้อมยอมพลี